โฟกัส จัดเต็ม ตอกกลับคนด่าม็อบทำรถติดเดือดร้อนชาวบ้าน จากสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ ประชาชนออกมาเคลื่อนไหวประเด็นการเมือง ชูสามข้อเรียกร้อง หนึ่ง ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องลาออกพร้อมทั้งคณะรัฐมนตรี สอง เปิดสภาแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอของประชาชน สาม ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์โดยด่วน นอกจากนี้มีดาราคนดังหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกรณีข้างต้นจำนวนมาก หนึ่งในนั้นที่ออกมาแสดงจุดยืนคือโฟกัส จีรกุล โดยล่าสุดเจ้าตัวเคลื่อนไหวอีกครั้งหลังขู่จ่อฟ้องชาวเน็ตเกรียน คีย์บอร์ดที่เข้ามาเม้นหยาบคาย โดยระบุว่าพวกคุณริดรอนสิทธิพื้นฐานของประชาชน ทั้งที่เราใช้สิทธิขั้นพื้นฐานของเราอย่างสันติ ปล่อยเพื่อเราให้ครบทุกคนค่ะ ไม่ควรมีใครสมควรถูกจับเพียงเพราะแสดงความคิดเห็นทางการเมือง พวกเราไม่ใช่ผู้คนแต่พวกเราคืออุดมการณ์ ปล่อยเพื่อเรา What happened in Thailand วันนี้มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่านะ มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาเม้นว่าริดรอนถนนหนทางให้ชาวบ้านสัญจรลำบาก รถที่ติดอยู่แล้วก็ติดหนักไปอีก คนที่เขาอยากกลับบ้านไปพักผ่อน ไปทานอาหารกับครอบครัว ไปรับลูกที่ฝากเลี้ยงไว้ เขาเหล่านั้นกำลังถูกการใช้สิทธิ์ของคุณริดรอนอยู่นะครับ ช่วยอยู่เป็นที่เป็นทางในสถานที่ที่ไม่เดือดร้อนใครด้วยนะครับ อย่าเร่ร่อนไปทั่ว โฟกัสตอบทันทีว่า ถ้าพี่คิดว่าการนั่งอยู่เฉยๆแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ทำไปเถอะ ถ้าความเดือดร้อนในครั้งนี้จะทำให้พวกเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีในอนาคตพวกเราจะทำต่อไปค่ะ ถ้าอนาคตคุณภาพชีวิตพี่ดีขึ้น ไม่ต้องมาขอบคุณพวกเรานะคะ พวกเรายินดีทำให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตรายอื่นเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่ออีกเป็นจำนวนมาก